ซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงเพื่อมาขอวีซ่าทำให้มีโอกาสผ่านมากขึ้นจริงไหม สวัสดีครับออฟ GoNoGuide วีซ่าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าดูได้ที่ gonoguide.com ที่ด้านล่างนี้ ไม่จริงนะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของจริง เสียเงินโดยใช่เหตุครับ เดี๋ยวให้เหตุผลก่อนเพราะว่า สถานทูตเขาไม่ได้ต้องการให้เราซื้อตั๋วจริง แล้วก็ไม่มีความต่าง แต่ถ้าวีซ่าเราไม่ผ่านขึ้นมา เราอาจจะเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินนั้นไปเลย หรือถ้าใครเลื่อนได้ก็ต้องมีค่าเลื่อน ค่าเปลี่ยนอะไร แล้วก็ตั๋วเครื่องบินที่สามารถเปลี่ยนหรือเลื่อน flight ได้เนี่ย มักจะมีราคาแพงกว่าปกติทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุอีกต่างหาก <laughs> ครับ ก็คนที่คิดว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อมาของจริงอะนะจ่ายเงินไปแล้วเป็นหมื่นๆเพื่อมาขอวีซ่าจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มั่นใจมากก็ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆ ก็ควรจะเป็นคนที่ขอวีซ่าประเทศเดิมๆเคยผ่านมาหลายรอบแล้ว แล้วก็มั่นใจแล้ววงเล็บการเตรียมเอกสารแต่ละครั้งก็ต้องไม่ประมาทก็คือเตรียมครบถ้วน เตรียมแน่นเหมือนเดิม และขอประเทศเดิมก็สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าขอคนละประเทศต่อให้เราเคยผ่านวีซ่าประเทศอื่นมาก่อน ก็ยังไม่ควรอยู่ดีครับ แต่ว่าใครมั่นใจเกินเหตุเราไม่ได้ห้ามนะ แต่ว่าแค่บอกว่ามันไม่จำเป็นคือประเทศที่เขาคือประเทศเรียกว่าแทบจะทุกประเทศเลยก็ว่าได้ เขาไม่ได้ต้องการตั๋วเครื่องบินของจริง เขามีบอกอยู่ด้วยซ้ำกรุณาอย่าซื้อตั๋วเครื่องบินของจริง เพื่อมาขอวีซ่า ถ้าวีซ่าคุณไม่ผ่านสถานทูตจะไม่รับผิดชอบ บางประเทศระบุไว้ครับ แต่ทีนี้มีอยู่ประเทศเดียวเท่าที่ออฟรู้ก็คือออฟรู้ไปศึกษามาเยอะแล้ว ประเทศเดียวที่ออฟรู้ที่เขาขอตั๋วจริงก็คือสเปน แต่เขาขอทีหลัง ตอนยื่นครั้งแรกสุดเนี่ยเขาไม่ได้ขอ ถ้าวีซ่าของเราเขาจะให้วีซ่าเราผ่าน เขาก็จะส่งอีเมลมาขอเราค่อยซื้อตอนนั้น ครับ ก็สรุปว่าก็ไม่ได้ต้องซื้อก่อนอยู่ดีใช่ไหมครับ ความเสี่ยงของการซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงก็คือ อย่างที่บอกเสียเงินโดยใช่เหตุเราอาจจะบางคนอาจจะอยากซื้อตั๋วโปรซื้อแล้วเชื่อว่าซื้อล่วงหน้านานๆก็จะราคาถูกลงอะไรอย่างนี้ อันนี้คือมันได้ไม่คุ้มเสีย